สวัสดีครับพบกับแทนนะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe นะครับ ใครชอบอะไรแบบไหนไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปของหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 หวยจะออกวันจันทร์นะครับผม สถิติหวยเลข 2 ตัวบนที่ออกวันจันทร์เนี่ย มาดูนะครับตามตารางนี้นะครับผมจำนวนครั้งเลข 2 ตัวบนที่ออกแยกตามหลักนะครับ มีเลขไหนเด่นสุดนะครับผม เลข 0 นี่ออกหลัก 17 ครั้งหลักหน่วย 8 ครั้งรวม 15 ครั้งนะครับเลข 1 ครับออกหลัก 10 6 ครั้งหลักหน่วย 6 ครั้งมา 12 ครั้งเลข 2 นะครับออกหลัก 10 8 ครั้งออกหลัก 7 ขอโทษครับออกหลักหน่วย 7 15 7 ครั้งนะครับรวมเป็น 15 เลข 3 นะครับออกหลัก 18 ครั้งออกหลักหน่วย 9 ครั้งรวมเป็น 17 เลข 4 นะครับออกหลัก 10 10 ครั้งออกหลักหน่วย 9 ครั้งรวมเป็น 19 เลข 5 นะครับออกหลัก 16 ครั้งออกหลักหน่วย 7 ครั้งนะครับรวมเป็น 13 ครั้ง เลข 6 นะครับออกหลัก 10 11 ครั้งออกหลัก หน่วย 6 ครั้งรวมเป็น 17 ครั้ง เลข 7 นะครับออกหลัก 14 ครั้งออกหลักหน่วย 14 ครั้งสูงมากนะครับมาเป็น 18 ครั้งนะครับเลข 8 ครับออกหลัก 18 ครั้งออกหลักหน่วย 4 ครั้งนะครับ รวมเป็น 12 ครั้งและเลข 9 นะครับมาหลักหน่วยแค่ขอโทษครับเลข 9 มาหลัก 10 แค่ 5 ครั้งแล้วก็มาหลักหน่วยแค่ 3 ครั้งรวม 8 ครั้ง 9 นี้จะออก 2 ตัวบน น้อยที่สุดนะครับส่วนในบรรดาเลขทั้งหมดจะมีเลข 4 นะครับ <coughs> มาถึง 19 ครั้งไม่ว่าจะเป็นหลัก 10 หรือหลักหน่วยแล้วก็เลข 7 นะครับ2ตัวนี้น่าจับตามองนะครับ4 กับ 7 อาจจะมาตัวหนึ่งหรือ 2 ตัวนะครับ7 4 นะครับผมก็ดูจากสถิตินะครับผมนี่สถิติเนี่ยคือ 20 ปีนะครับจากปีพ.ศ. 2544 ถึง 16 เมษายน 2544 ถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้ก็ รวม 73 งวดนะ ที่ออกวันจันทร์นะครับ จำนวนครั้งเอามาดูนะครับผมจำนวนครั้งเลข 2 ตัวบนที่ออก 6 7 นี่ออกมาถึง 5 ครั้งเลยนะครับ 6 7 นะครับผม 3 ครั้งนะครับ 2 ตัวบน 3 ครั้ง 4 3 อันนี้คือตรงหลักเลยนะ แล้วก็ 4 7 นะครับ ดูหลัก 7 จะมาที่หลักหน่วยเนี่ยนะถี่มากโดยเฉพาะออกบ่อยเนี่ยเลขคือ 6 7 ออกบ่อย แล้วก็ 4 3 4 7 2 ตัวบนที่มา 2 ครั้งก็ได้แก่ 0 0 นะครับผม 0 5 0 7 1 2 2 4 2 5 3 4 5 0 6 1 7 2 8 3 8 4 8 8 อันนี้คือเลขที่มา 2 ครั้งนะครับผม 1 ครั้งนะครับที่ออกมาแล้วนะครับ 2 ตัวบนวันจันทร์นะครับผม 0 2 1 1 1 3 1 5 1 7 2 0 2 1 2 7 2 9 3 0 3 2 3 3 3 6 3 7 3 8 4 1 4 5 4 6 4 9 5 1 5 4 5 6 5 9 6 3 6 4 6 7 6 6 7 0 7 8 8 2 8 6 9 0 9 3 9 4 9 6 9 7อันนี้คือออก1ครั้งนะครับช่องที่3 6 7นี่ออกถี่มากเลยเนาะวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ วันนี้เดี๋ยว ต้องไปลองดูประกอบกับหุ้นนะครับเพราะเป็นเลขกำลังวันที่ออกนะ หมายความว่าวันจันทร์ที่16นะครับเลข2ตัวบนที่ไม่เคยออกเลยของวันจันทร์นะครับได้แก่01 03 04 06 08 09นะครับผมหลัก1ก็ได้แก่10 14 16 18 19นะครับ2นะครับ22 23 26 28 3มา31 35 39นะครับ40 42 44 48 52 53 55 57 58นะครับ6ก็60 62 68 69 71 73 74 75 76 77 79 80 81 85 87นะครับ89 91 92 95 98 99 7ที่อยู่หลักหน่วยเนี่ยที่ยังไม่ออกมาก็คือ57 77 87นะครับยังไม่เคยออกเลยวันจันทร์นะครับที่เหลือคือออกมาหมดแล้วนะครับในบรรดาหลัก7หน่วย เด่นบนงวดนี้ถ้ามองจากสถิติหวยออกวันจันทร์นะครับ2ตัวมาตัวนี้จะเป็นที่4กับ7นะ4กับ7 7นี่มาบ่อยมากนะครับโดยเฉพาะหลักหน่วยคือมาแบบพุ่งเลยนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสถิติหวยเลข2ตัวบนที่ออกวันจันทร์นะครับ ตัวเก่งเร็งไปที่67จะมาอีกครั้งไหมหรือว่า47นะครับผม67 47 07นะครับดูจากตรงนี้นะครับ67 47 07นะครับผม07มาถึง2ครั้งแล้ว3ครั้งนี้มี47 5ครั้งนี้67ตัวเกรงเล็งเอาไว้นะครับถ้ามาเผื่อจะมาอีกสักครั้งหนึ่งมาแล้วมาอีกได้เพราะ เลขมันเป็นเลขกำลังวันของวันจันทร์ที่16นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ใช้ประกอบการ ซื้อสลากกินแบ่งลอตเตอรี่งวดประจำวันที่16สิงหาคม2564นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ สถิติหวยเลข2ตัวบนที่มาบ่อยนะครับออกวันจันทร์ เราเจอกับคลิปหน้านะครับเป็นเลข2ตัวล่างนะครับหรือว่า3ตัวนะครับจะเอาสถิติมาฝากนะครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีกับข้อมูลอันนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างสำหรับ ตามหลักพยากรณ์ดาราศาสตร์นะครับผม ไม่ใช่ครับตามสถิติครับ <laughs> ตามสถิติหวยออกวันจันทร์นะครับผม